เชื่อไหมขึ้นไพ่ เหมือนรอบที่แล้วเลยอะ ระวัง อุบัติเหตุ เจ็บตัวเล็กน้อยในช่วงนี้ เลือดตกยางออก เล็กน้อยในช่วงนี้ อันนี้คือคำเตือนจากพญานาคราช อาจจะสะดุดหกล้ม มีดบาด อะไรบาด เท้าบาดมือ ลื่นล้ม เนี่ยมีน้ำมีอะไรเห็นไหม เหยียบน้ำแล้วลื่น ก็ให้ระวัง หรือไม่ก็ ขับรถขับลาอะไรเฉียวนิดเฉียวหน่อยอย่างเงี้ยให้ระวังช่วงนี้ เกิดขึ้นได้ ก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวนะ ฟกช้ำดำเขียวล่ะ ก็ให้ระวัง พลังงานอันนี้ก็ยังขึ้นอยู่ ปู่พญานาคก็ยังเตือนอยู่ให้ระวัง เดินเหินอย่ารีบร้อน ทำอะไรอย่าลน อย่าลนอย่ารีบ ค่อยๆ มีสติตลอดเวลา ไม่งั้นจะเจ็บตัว ว่าอย่างนั้น โอ้ อันนี้ดี ไฟแห่งความสำเร็จ โหย อันนี้ไพ่ดี จะมี ความสำเร็จแบบ ใหญ่ๆ เกิดขึ้น ในช่วง สิบสี่ วันนี้แหละ แบบ ใหญ่แล้วก็ดีด้วย ถ้าใครดีลงานใหญ่เรื่องใหญ่อะไรจะได้เลยนะเนี่ย ช่วงนี้ใช้เงินเก่ง จับจ่ายซื้อของ ต่างๆ ช้อปปิ้งเก่งช่วงเนี้ย จะมีอะไรกระจุกกระจิกอันนู้นอันนี้ให้ซื้อตลอดเลย คือแบบ บางอย่างซื้อมายังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้แกะเลย ซื้ออันใหม่ ซื้อเรื่องอื่น ซื้อเรื่องใหม่แหละ อย่างเงี้ย จะมีอะไรให้ซื้อแบบช้อปปิ้งอ่ะ จับจ่ายอ่ะ ช่วงนี้ เงินทองออก ออกซะเยอะ ใช้เยอะ อืม อันนี้ก็ไพ่ดี อันนี้ก็ไพ่ดี ความสำเร็จพญานาคแดงขึ้นมาสองอันแล้วเนี่ย ธาตุไฟ น่าจะได้อะไรใหญ่ๆนะ อาจารย์ว่า น่าจะสำเร็จเรื่องใหญ่ๆนะ อะไรที่อยากได้ก็จะได้นะ มีไพ่หันหลังด้วย อาจจะมีการแยกย้าย โยกย้าย แยกย้าย หรือความเห็นไม่ตรงกัน กับคนรักหรือคนในที่ทำงานก็ได้ ความเห็นไม่ตรงกันแล้วก็ไปคนละทางอ่ะ คือเหมือนกับว่าเราก็ไปทางนึงเขาก็ไปทางหนึ่ง เออเหมือนเหมือนตกลงอ่ะ เหมือนมีเรื่องบางอย่างตกลงไม่ได้ หรือมีปัญหาบางอย่างต้อง ต้องแก้ไข อืม แต่ไม่ได้ส่งผลร้ายอะไรกับเรานะ เพราะดวงเราดีอยู่ เงินทองถึงจะใช้เยอะ แต่ก็จะมีเข้ามาไม่ขาดนะ อาจจะมีบางช่วงสะดุดบ้าง แต่ผ่านไปได้ ความรัก อาจจะคุยกันขัดบ้าง ติดขัดบ้าง มีปัญหาบ้าง แต่ก็ผ่านไปได้ แต่การงานนี้เด่น ปังมาก อาจจะมีชื่อเสียง มีความสำเร็จแบบใหญ่ๆ เกิดขึ้นกับเรา ใครหวังอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ย ได้แน่สำเร็จแน่ หรือใครหวังทำโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆ เรื่องใหญ่ๆ เรื่องสำคัญเนี่ยได้แน่ ใครอยากทำช่อง อยากมีชื่อเสียง อยากอะไรเนี่ยได้แน่ ดวงเลิศมากเลย พญานาคราชบอกว่าจะได้จะสมหวังจะสำเร็จ ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีไฟ มี energy มีพลังงานเยอะ มี power เยอะ คิดอ่านกันอะไรจะสำเร็จ แต่อาจจะมีคนไม่เห็นด้วย อาจจะมีคนขัดในสิ่งที่เราจะทำ แต่ว่า เราก็ไปทางของเราอะ ทำในสิ่งที่เราจะทำนั่นแหละ ก็ทำต่อไป มุ่งมั่นต่อไป จะเลิศอยู่ จะปังอยู่ จะสำเร็จ พิมพ์คำว่ารับคำทำนายที่ดี ไพ่ดี